น้องชายของลูกตายโดยการฆ่าตัวตายโอ้โหขึ้นไตเติ้ลกันเลย
อ๋อ ครับโอ้โห
ขึ้นก็โหดแล้วเนี่ย
โอ้โห
เพื่อหนีจากโรคร้าย ก่อนเสียชีวิตก็ทุกข์ใจอย่างมากที่เป็นโรคเลือดบวกบอกใครไม่ได้
โอ้
ถึงขั้นขั้นไม่มีเรี่ยวมีแรงทำงานไม่อยากให้เป็นภาระของใครที่จะมาดูแล ก็ ไปเช่าบ้านทาวน์เฮาส์อยู่กับเพื่อนห้าคน ผู้ตายทำงานที่ห้างสรรพสินค้าโดยเป็นพนักงานบริษัทนิสัยของผู้ตายเป็นคนร่าเริงสนุกสนานเรียบร้อย
ครับ
ไม่เป็นนักเลงผู้ตายเป็นคนดี มักจะส่งเงินมาให้แม่เสมอๆเป็นระยะระยะ และทำบุญบ้างเป็นคนรักพี่รักน้องเก็บความลับเก่ง ผู้ตายมีรายได้น้อยมากจึงหักโหมทำงานจนดึก
ครับ
เพื่อหารายได้ รับตอกบัตรเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการครองชีพและรักษาโรคร้าย ที่เป็นตั้งแต่ปีสามสี่แต่ไม่เปิดเผยกับทางบ้าน จริงๆว่าเป็นโรคอะไรเมื่อไหร่ขั้นไหนเป็นได้อย่างไร ต่อมาเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสี่หก ลูกพยายามติดต่อมือถือผู้ตายหลายครั้งแต่ก็ติดต่อไม่ได้ ผู้ตายนัดว่าจะมาหาลูก และพี่สาว นั่งรอที่บ้านจนเวลาสามทุ่มครึ่งก็มีโทรศัพท์ดังขึ้น มีคนในบ้านเช่าแจ้งว่าผู้ตายเสียชีวิตแล้วจะให้ทำอย่างไรดี คืนนั้นลูกก็ได้ไปดูศพที่บ้านเช่า ผู้ตายใช้สายไฟ ปอกฉนวนออกแล้วรัดข้อเท้าข้อมืออย่างละข้าง แล้วก็เสียบปลั๊กเลย
โอ้
อือหือ้
โอ
ทำให้หน้าคล้ำดำตาปิดไม่สนิท ลูกเดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลจุฬามาบำเพ็ญกุศล สวดสามวัน โดยไม่ได้รดน้ำศพเพราะไม่อยากให้ผู้อื่นรู้ว่าฆ่าตัวตายเนื่องจากอะไร
ครับ
และผู้ตายก็ไม่ได้มัดตาสัง
ครับ
หลังจากเสร็จงานเผาลูกก็ได้ฝันเห็นผู้ตาย สองครั้ง ต่อมาวันที่หกเมษายนสองห้าสี่หกลูกได้เดินทางไปวัดพระธรรมกาย เพื่อหาบุญแรงๆที่ช่วยผู้ตายพ้นทุกข์
ครับ
บุญอะไรแรงๆจึงทราบข่าวการสร้างองค์พระและรัตนบัลลังก์ถวายพระสังฆาธิการ
อ๋อ
สามหมื่นกว่าวัดทั่วประเทศ
ครับ
สามพันมั้งลูกไม่มีเงินติดตัวมาจึงยืมเช็คถวาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระก่อนแล้วก็นำเงินสดมาแลก ในวันที่เก้าเมษายน โอ้เขาเขียนอะไรเยอะแยะนี่หลวงพ่ออ่านข้ามๆไปนะ หลังจากวันที่เก้าเมษายนลูก และคุณแม่ ไม่ได้กรวดน้ำ เข้าใจว่าอธิษฐานก็ถึงผู้ตาย แต่เขาอธิษฐานไม่แรงพอปรากฏว่าคืนคืนประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ดเมษายน ลูกหลับตาลงได้หน่อยหนึ่งก็รู้สึกเหมือนมีอะไรมารบกวนและถูกดึงเท้าทั้งสองข้าง จึงกรวดน้ำไปให้ใหม่ แล้วก็ไม่ถูกรบกวนหรือดึงเท้า แล้วก็คุณแม่เคยเล่าให้ผู้ประสานงานฟังว่าผู้ตายได้มาวิ่งในบ้าน ให้พลาดหลังจากที่ตายแล้วแล้วก็แวบไปแวบมาในบ้าน แม่กำลังทำกับข้าวเตรียมจะใส่บาตรก็มายืนอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วก็มีแต่เรื่องความฝันอะไรเยอะแยะเลย น้องชายตายแล้วไปอยู่ที่ไหนข้ามไปเลย
ครับ
เป็นอย่างไรบ้างอ่ะเอาเลย ก็ เรื่องอบุพกรรม ที่ทำให้ฆ่าตัวตายเนี่ย มันก็มี ทั้งกรรมปัจจุบันและกรรมในอดีต
ครับ
กรรมปัจจุบันก็เป็นโรคร้ายนั่นแหละได้ อะไรล่ะ ฤทธิ์หนุ่มอย่างนั้นแหละ แล้วก็มีความทุกข์มาก บอกใครก็ไม่ได้ทรมานมาก แล้วก็ตอนเป็นเด็กๆเคยไปซนกับเพื่อนๆ เอาปลาเอาเอาไฟฟ้าเนี่ยไอ้ที่ มีถ่านไฟเนี่ย
อ่าครับ
ไปช็อตปลามั่ง
อ๋อโอ้
ช็อต แมวมั่ง
อ๋อ
แมวมันก็แป้วมันก็วิ่งหนีไป
อ๋อ
ก็ยังไม่หายสนุก ไล่อ่า เขากับเพื่อนก็ไปไล่จับลูกหมามาแล้วครับ ช็อต แมวหมาลูกหมามันมันไม่ไม่หนีเหมือนแมว เพราะมันหนีไม่ได้มันตายก่อน
อ๋อ
เพราะซนนะซนแบบเด็กๆโรคร้ายนี่เป็นโรคปัจจุบัน
อ๋อ ครับ
กับกรรมในอดีตคือเคยมีแฟนสาว แล้วก็ทิ้งแฟนสาวนั่นน่ะไปมีใหม่
อ๋อ
แฟนเก่าก็เสียใจเลยฆ่าตัวตาย
อ๋อ
ก็เป็นวิบากกรรมที่ ติดมาเนี่ย
ครับ
สองกรรมระหว่างกรรมในอดีตกับปัจจุบันทำให้ มีอารมณ์ อยากจะหนีทุกข์ ซึ่งเกิดจากโรคร้ายแรงเนี่ย ไปสู่ปรโลก
ครับ
แต่ละวิธีหนีอย่างนี้ก็เหมือนกับ หนีเสือปะจระเข้
อ๋อ
ก่อนตายก็ทุกข์ทรมานมาก แล้วก็ พอตายไปแล้วเนี่ย ไอ้ความเครียดความหมองเนี่ยตายใหม่ๆก็วนเวียนอยู่เจ็ดวันนั่นแหละ เจ้าหน้าที่ก็มารับตัวไปยมโลก หลังจากพิพากษาเนี่ยคือดูบุญบาป บุญก็ ผู้มีชีวิตอยู่ในโลกคุณแม่พี่น้องอุทิศไปให้
ครับ
กับบาปที่ตัวทำก็ถูกส่งกลับมาเมืองมนุษย์
อ๋อ
เป็นสัมภเวสีอยู่ภาคหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ตอนหลังก็ได้รับบุญเพิ่ม
ครับ
ก็เป็นภูมิเทวาแล้วตอนนี้นะจ๊ะ
อ๋อสาธ
อ่าเป็นภูมิเทวาชั้นล่างล่าง
ุ ครับ
ชั้นล่างล่างคือ ลำบากอะ
ครับ
อยู่บนพื้นมนุษย์ คอยเป็นเวลาที่จะเกิดนั่นแหละ ส่วนเรื่องที่พี่สาวหรือแม่น่ะฝันก็ดีหรือเกิดความรู้สึกว่า ลูกๆมาวนเวียนก็ดีเนี่ย เป็นเรื่องของอุปทาน เพราะมีความผูกพันกันไม่ใช่เรื่องจริงจังอะไรหรอกก็ไม่ได้มาอย่างนั้น
ครับ
ก็ฝันไปด้วยความระลึกถึงมึงก็มาให้เห็นนู่นเห็นนี่จริงๆแล้วมันก็เกิดจากนึก ผูกพันแล้วก็ทำให้เห็นอย่างนั้นไป ก็เป็น case study สำหรับ ในวันนี้นะจ๊ะ